ขอบคุณมากค่ะคุณล่มเกล้าคะการไต่สวนพยานในช่วงบ่ายต้องบอกว่ามีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะว่าพยานทั้งสองคนนั้นมาจากฝ่ายของวิปรัฐบาลแล้วก็ตัวแทนของพรรคชาติไทยพัฒนาค่ะซึ่งพยานทั้งสองคนนั้นก็เห็นตรงกันนะคะว่าจำเป็นที่จะต้องมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่มาจากอำนาจของรัฐประหารค่ะ นายอุดมเดชรัตนเสถียรประธานวิปรัฐบาลได้ขึ้นเบิกความเป็นคนที่ 3 โดยหลังจากที่ถูกซักค้านนะคะนายอุดมเดชได้ชี้แจงว่าคณะรัฐมนตรีนั้นอาศัยอำนาจตามมาตรา 291 ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญในครั้งนี้ ซึ่งการมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แล้วนำไปทำประชามตินั้นก็จะเป็นการเปิดโอกาสให้ประชาชนได้เลือกว่าต้องการใช้ฉบับใดค่ะทั้งนี้ย้ำว่าการลงมติรัฐธรรมนูญในฉบับนี้ย่อมดีกว่าการลงมติรัฐธรรมนูญปี 50 อย่างแน่นอนค่ะเนื่องจากว่าในช่วงเวลานั้นนะคะมีการประกาศกฎอัยการศึกและบังคับให้ประชาชนรับร่างรัฐธรรมนูญไปก่อนค่ะ
สาระสำคัญของการที่ขอแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งนี้เป็นเหมือนที่กระผมได้กล่าวไว้ตั้งแต่ตอนต้นแล้ว ว่ารัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันนั้นเกิดขึ้นมาจากการปฏิวัติรัฐประหาร แล้วก็มีการตั้งคณะทำงานขึ้นมาคณะหนึ่งที่เราเรียกว่าสสร2แล้วก็ไปดำเนินการในการร่างรัฐธรรมนูญปี 50 นี้ขึ้นมา เมื่ออยู่ในบรรยากาศประชาธิปไตยเยี่ยงนี้ สมควรที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยครับ
ท่านยืนยันนะครับว่ารัฐธรรมนูญ 50 ไม่ได้พูดให้เรื่องการตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญ ท่านยืนยันไหมครับ
รัฐธรรมนูญ 50 ไม่ได้พูดเอาไว้
ครับผมต้องการแค่นั้นครับ
ให้มีการตั้งสสร
ผมต้องการแค่นั้นครับ
แต่ ในมาตรา 291 เปิดโอกาสให้คณะรัฐมนตรี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจำนวนไม่น้อยกว่า1 ใน 5 สามารถแก้ไขรัฐธรรมนูญได้ และเรากำลังใช้อำนาจตามมาตรานี้แก้ให้มีสสรครับ
จากนั้นจึงเป็นการเบิกความของนายชุมพลศิลปอาชารองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนานะคะโดยนายชุมพลได้ขอปฏิเสธคำร้องทั้งหมดค่ะเพราะเห็นว่าผู้ร้องไม่สามารถที่จะยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญโดยตรงได้ในขณะเดียวกันนะคะก็แสดงความเห็นว่าจำเป็นจะต้องแก้ไขเพราะว่ารัฐธรรมนูญปี 50 นั้นสืบทอดมาจากการรัฐประหารและยังขาดความเป็นประชาธิปไตยค่ะอีกทั้งยังมีบางมาตราที่เป็นอุปสรรคต่อการบริหารราชการแผ่นดินด้วย ส่วนข้อกล่าวหาที่ว่าร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้จะล้มล้างการปกครองนายชุมพลก็ยืนยันว่าไม่มีหลักฐานนะคะเพราะว่าไม่ได้เสนอสาระที่เป็นการล้มล้างการปกครองแต่อย่างใดประกอบกับการแก้ทีละมาตรานั้นจะทำให้เกิดปัญหาจึงควรมีสสรมาแก้ทั้งฉบับในคราวเดียวกันค่ะ
ที่กล่าวหามาก็ไม่มีหลักฐานยืนยันว่าพรรคจะไปล้มยังไง เป็นแต่เพียงร่างที่เสนอเข้าไปเท่านั้นเอง แล้วก็ที่เสนอเข้าไปเป็นเพียงวิธีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เท่านั้นเองนะฮะไม่ได้เสนอสาระในการที่จะแก้ไขว่าเป็นยังไง แล้วก็รูปแบบที่นำเสนอก็เป็นรูปแบบที่เคยทำมาแล้วทั้งนั้นทำมาสมัยปี 2539 ก็ทำมาแล้ว 2550 ก็ทำมาแล้วเป็นแต่เพียงว่า ไม่ได้มาจากภายใต้บรรยากาศอีกแบบเท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ย การในร่างของเราทั้งหมดเนี่ยไม่มีบัญญัติอันไหนมาตราไหนที่สอบไปในทางที่จะ แก้ไขเพื่อล้มล้างการปกครองเลย
สำหรับการไต่สวนพยานฝ่ายผู้ถูกร้องในวันนี้นะคะก็มีจำนวนทั้งหมด 8 คนค่ะ ซึ่งตั้งแต่เช้ามาจนถึงช่วงเวลานี้นะคะ ก็การไต่สวนได้เดินไป 5 คนแล้วค่ะ มีเพียงนายสามารถแก้วมีชัยเพียงคนเดียวนะคะ ที่ศาลนั้นเห็นว่าไม่จำเป็นจะต้องมีการสืบพยานในชั้นศาลอีกนะคะ เนื่องจากว่าในวันนี้นั้นได้มีการพูดตามเอกสารบันทึกถ้อยคำที่ได้ชี้แจงต่อศาลไปก่อนหน้านี้แล้วค่ะ ดังนั้นตอนนี้นะคะจึงเหลือพยานอีก 2 คนที่กำลังจะขึ้นเบิกความ นั่นก็คือนายยงยุทธวิชัยดิษฐรองนายกรัฐมนตรีและก็หัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะคะ และอีกคนหนึ่งก็คือนายอัชพรจารุจินดาจากคณะกรรมการกฤษฎีกาค่ะ